สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์คงแสนคำ วันนี้มาอธิบาย Mini Project นะครับ <coughs> ของผมเป็นการออกแบบระบบอัตโนมัติปั๊มน้ำของปั๊มบ้านนะครับ การสูบน้ำเข้าบ้านหรือการทำงานของระบบปั๊มน้ำที่ใช้กันงานกันทั่วไปนะครับ ขั้นแรกเรามาดูว่าเราตั้งอะไรสวิตช์อะไรปุ่มอะไรบ้างนะครับ ขั้นแรกเราตั้งสวิตช์ power ครับ เป็น local bit 0 ตั้งแบบ toggle switch ส่วน numeric เราตั้งเป็น local word 0 ส่วน slender bar เราตั้งเป็น local word 0 ramp ตัวนี้แทนเป็นปั๊ม P1 นะครับ ผมตั้งเป็น local bit 10 แทน P1 เป็นปั๊ม 1 แล้วก็ local bit 11 ผมแทนเป็นปั๊ม 2 ครับ แรม 2 แล้วก็มีระดับน้ำครับ มาดูการทำงาน ส่วนให้ดูอันนี้ก่อนครับ มาโคร นี่คือโค้ดที่ผมเขียนนะครับ กำหนด Data แล้วก็เงื่อนไขนะครับ if else ครับ เมื่อเงื่อนไขตั้งแต่ 1 ถึง 49 นะครับ เข้าเงื่อนไขให้ P2 ทำงานครับ แล้วเมื่อน้ำได้ระดับเกิน 50 ถึง 90 เนี่ย ปั๊ม P1 จะสามารถทำงานได้ครับ มาลอง render กันดู ซิม ขั้นแรกเปิด power นะครับ ผมสมมุติว่า น้ำอยู่ในแท้งครับ ตั้งแต่ เริ่มทำนะครับ ตัวนี้จะสูบน้ำจากบาดาลหรือแหล่งน้ำประปาอื่นๆของระบบท่อประปาภายนอกนะครับ สูบเข้าไปที่ถังเก็บน้ำให้ได้ระดับตั้งแต่ 50% ขึ้นไปนะครับ สมมุติพอเกิน 50 ปุ๊บ ผมจะอนุญาตให้ปั๊ม P1 สามารถชูดน้ำ ปั๊มทำงานชูดน้ำเข้าไปที่บ้านนะครับ จนถึง 90 เมื่อ 90 เกิน ปั๊ม P1 จะหยุด ปั๊ม P2 ก็จะหยุดนะครับ สมมติมีคนใช้น้ำแล้ว ผมสมมติว่าอันนี้เป็นลูกลอยนะครับ ถ้าสมมติมีคนใช้น้ำเยอะๆ เยอะๆ เยอะเสร็จ เยอะเสร็จ จนเกิน 50 ผมจะให้ปั๊มตัวนี้หยุด แล้วสั่งตัวนี้ชุดน้ำแทนนะครับ ให้เติมแท้งให้เต็ม เต็มเสร็จก็ตัวนี้ก็จะกลับมาทำงานได้ปกติครับ มีแค่นี้ครับผม